สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม MR.CHAT.TV นะครับท่านผู้ชมครับเกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับมันมีชื่อเกมว่าเออ Life the Game นะครับหรือว่าเกมจำลองชีวิตครับตั้งแต่เกิดเลยครับมามาเล่นเลยนะครับคอร์ดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเค คลอดลูกเสร็จนะครับแล้วก็อ๋อร้องเพลงร้องเพลงอ๋อร้องเพลง ไอ้ยี่ไม่ร้องเพลงด้วยสัตว์โอเคร้องเพลงร้องเพลงเฮ้ยเหี้ยมันเร็วแล้วมันเร็ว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 ไอสัตว์เร็วเกินไปแล้วมาถึงมันก็ร้องเพลงเลยแหละโอ้โห สงสัยเด็กคนนี้เป็นศิลปินนะฮะเออร้องเพลงได้เลย โอเคต่อไปก็เดี๋ยวเดี๋ยวคิดเลข <laughs> กูไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวสิบสิบเจ็ด เอ็มลบดิกูคิดไม่ทันไอ้สัสโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีสิว วัยรุ่นวัยรุ่นมีสิวนะฮะต้องบีบสิวเฮ้ยเอ้า สิวแตกไม่ได้เหรอโอเคต้องบีบสิวนะฮะบีบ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 โอเค โอ้ยมันลามว่ะลามเยอะว่ะไอ้เหี้ย มันเหมือนกูเลยอะคือผมก็เป็นสิวนะครับเออโหไอ้นี่มันมันเยอะเกินว่ะไอ้เหี้ยขึ้นตาด้วยเหี้ย โอเคเอ้าไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทัน อะไรอะเดทเหรอ อ๋อหาแฟนไม่เอาไม่เอาเอายังไงวะมึงบังคับให้กูเอาผู้หญิงเหรอโอเคผู้หญิงไอ้นี่ไม่เอาไม่เอาเอา ไม่เอาเอ้าไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะเอา ไม่เอา ไม่เอาแก่เกินเอาสวยไอ้นี่เอา เอาโอ้ยเอาคนนี้โอเคไหมต่อไปคือเอ้ยเล่นอะไรวะอ๋อโยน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 บอลเสร็จแล้วก็เอ้ยยังไงวะเอาใหม่ดิ อ๋อโยนให้ครบสามอันเหรอ ไอสัตว์ได้วะ ได้แล้วดิต่อไปก็อะไรเอ้ยเดี๋ยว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 ทำอาหารทำอาหารเอ้าเหี้ยมนมงงงงงงง อ้วกแตก เอาใหม่ดิทำอาหารมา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 ใส่นู่นใส่นี่นี่ใส่ไอ้เหี้ยไม่ทันวะเอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่โอ้ไม่ทันอันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้ ถูกแน่นอน เพราะว่ากูไปดูเฉลยมาโอเคอันนี้เอ้าไอสัตว์แต่งตัวเหรอแล้วมันให้แต่งอะไรกูอ่านไม่ทัน ถูกเท้า โอเคแต่งงานนี่ว่าอ๋อตัวแต่งงานนะฮะโอเคแฟนเรามีลูกนะฮะเราต้องคลอดลูก โอ้โหลูกดกมาก <laughs> ลูกมึงเยอะมากไอ้เหี้ยโอเค โอเคแก่แก่ตัวก็ต้องช้อปปิ้งนะฮะ เอาโอเคเอาให้หมดเลยโอ้โหมึงมีเหี้ยซื้อหมดอุ้ยมึงจะรวยไปไหนเนี่ยดัมเบลก็เอากางเกงในก็เอาซื้อของเยอะมากนะฮะเดี๋ยวนะขาดอะไรวะอ๋อมันมีรายการตรงนี้ว่ะท่านผู้ชมครับ มันมีรายการตรงนี้นะ รถรถกูรู้กูรู้เลยรถคือกูแบบคือกูแปลแปลภาษาไว้แล้ว แล้วก็อะไรวะ อันนี้ ใช่ปะ เออไอ้เหี้ยคือกูต้องแปลว่ามันแปลว่าเหี้ยอะไรประเด็นนะฮะแล้วนี่คืออะไรอ่ะ เอ้าอ๋อลูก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 ไอสัตว์ลูกอย่าไอ้เหี้ยลูกกูจะเข้ากองไฟมึงจะใจเย็นไอ้ลูกเหี้ยโอ้โหมึงดื้อจังวะโอ้ยมีลูกนี่มันยากจริงๆ ลูกมึงจะดื้อหาพ่อไอ้สัตว์เดินเข้ากองไฟจะมีอะไร ลูกลูกโอเคกูเก็ตแล้วไอ้ที่ตรงไว้ริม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 โอเคต้องเอาอย่างนี้นะฮะ มาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไอสัตว์ ไอเด็กที่นี่วิ่งเร็วมาก ใจเย็นดิโอเคโอ้เป็นคนแก่นี่มันยากกินจริงๆเลยโอเคสีเขียวอันนี้สีเขียวโอ้โหสีเขียวอีกสีเขียวอีกสีเขียวอันนี้เขียวอีกเขียวอันนี้ <laughs> ต่อไปน้ำฟ้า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 เร็วด่วนเลยเหี้ยเดี๋ยว เร็วดิสัตว์ เร็วเร็วชมพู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 แป๊กไอ้สัตว์ อีกอันนึง อีกอันนึงเดียว โอ้ยเหี้ยเกมนี้แม่งโคตรเครียดเลยสัตว์ อ้าวกูตายแล้วเหรอ ฮะ นี่กูใช้ชีวิตจนแบบโอ้โห ทำไมชีวิตมันช่างลำบากขนาดนี้โอเคท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็บ๊ายบายนะครับผมท่านผู้ชมครับ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายครับ